ครับผมสวัสดีครับวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำวิธีการดาวน์โหลดไฟล์นะครับจาก YouTube นะครับโดยเราจะดาวน์โหลดผ่าน เว็บแอปพลิเคชันนะครับ นะครับ Program นะครับนี้มีข้อดีอย่างไรนะครับ เราก็จะสามารถดาวน์โหลดไฟล์นะครับ ผ่านเว็บไซต์ได้เลยนะครับ แล้วก็เราสามารถสแกน QR Code นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดไปยังเครื่อง สมาร์ทโฟนของเราได้นะครับ แต่ว่าเราก็ต้องไปดาวน์โหลดนะครับ พวก Program สแกน QR Code มาก่อนนะครับ หรือว่าสแกนผ่านไลน์ก็ได้นะครับ โอเคนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็เข้าไปที่ เว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 online นะครับ Video Converter นะครับ นี่นะครับ .com นะครับ ครับผมก็ดูตัวอย่างตรงนี้นะครับ ขอให้เราวางไฟล์นะครับ ลิงก์ ยู อาร์ แอล นะครับของ คลิปวิดีโอลงตรงนี้นะครับ ตามตัวอย่างนะครับผม ต่อมานะครับก็เป็น format นะครับ อันนี้นะครับเป็นการเลือกนะครับว่าเราต้องการ export ไฟล์ออกมานะครับ เป็น MP3 นะครับ เป็นไฟล์เสียงนะครับ หรือว่าเป็นไฟล์วิดีโอนะครับ เราสามารถเลือกนามสกุลต่างๆ ได้ที่ตรงนี้นะครับ ในที่นี้นะครับ ผมขอเลือกเป็น MP4 นะครับ เป็นมาตรฐานนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็เว็บไซต์เนี่ยนะครับ ก็ support นะครับ YouTube นะครับ แล้วก็เว็บอื่นๆนะครับผม ตามนี้เลยนะครับ หลายเว็บอยู่นะครับ Instagram นะครับ โอเคนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ก็มาที่นี่นะครับ YouTube ก่อนเลยนะครับ แล้วก็คัดลอก ยู อาร์ แอล นะครับ ด้านบนนี้นะครับไปนะครับ หรือว่าด้านล่างตรงแชร์ก็ได้นะครับ อันนี้ถ้าเพื่อความสะดวกนะครับ เราก็สามารถคัดลอกนะครับจาก ยู อาร์ แอล ด้านบนคลิปวิดีโอได้เลยนะครับ แล้วก็มาทำการนะครับ คลิกขวานะครับ คัดลอกนะครับ จากนั้นนะครับก็กลับไปที่เว็บไซต์นะครับ Online Video Converter นะครับ แล้วก็ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็คลิกขวานะครับ ที่วางไฟล์นะครับ แล้วก็วางนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ แล้วก็มาเลือกนามสกุลไฟล์นะครับ เป็น MP4 นะครับ ก็จะเป็นนามสกุลไฟล์วิดีโอนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ แล้วก็มาที่ Move Setting ก็ได้นะครับ ก็จะมีนะครับ ให้เลือกนะครับ ว่า เราต้องการนะครับ ไฟล์วิดีโอนะครับ ที่มีคุณภาพวิดีโอขนาดไหนนะครับ ครับผมก็เริ่มต้นที่ สองร้อยสี่สิบ พี นะครับ ไปจนถึงนะครับ เอช ดี นะครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับผม ท่านต้องการเลือกไฟล์วิดีโอแบบไหนนะครับ ท่านก็ติ๊กเลือกได้เลยนะครับผม ในที่นี้นะครับ ผมขอเลือกเป็นนะครับ เอช ดี นะครับ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ ตรงนี้นะครับ เอช ดี หนึ่งร้อย เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ โอเคนะครับ ก็มาเช็คอีกรอบนะครับ เราก็วางไฟล์ ยู อาร์ แอล นะครับ ลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เลือกนะครับนามสกุลไฟล์นะครับ เลือกนามสกุลไฟล์เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับผมก็มาที่ Move Setting นะครับ แล้วก็มาเช็คนะครับว่า เราจะเลือกแบบออโต้ก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าท่านใดที่ต้องการวิดีโอแบบคมชัดนะครับ ท่านก็สามารถมาเลือกที่เมนูด้านล่างตรงนี้ได้นะครับ เริ่มตั้งแต่ สองร้อยสี่สิบ พี นะครับ ไปจนถึง เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ ก็สามารถติ๊กเลือกได้นะครับ ในที่นี้นะครับผมขอเลือกเป็นนะครับ เอช ดี เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ เมื่อตั้งค่าทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาคลิกที่ Start นะครับ คลิกที่ Start หนึ่งครั้งนะครับ มันก็จะทำการดาวน์โหลดนะครับ ไฟล์ให้กับเรานะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคนะครับ จนถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วมันก็จะขึ้นหน้าต่างให้เราดาวน์โหลดมานะครับ ครับผมเมื่อมันดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะให้เลือกว่าเราจะดาวน์โหลดแบบไหนนะครับ ดาวน์โหลดตรงนี้เลยก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะ ดาวน์โหลดนะครับ ไปยังสมาร์ทโฟนของเรานะครับ แล้วก็นำนะครับ สแกนนะครับไลน์ก็ได้นะครับ มาสแกนที่ QR Code ตัวนี้นะครับ หรือว่าเซฟที่ Dropbox นะครับ โอเคนะครับ ในที่นี้นะครับผมขอ คลิกที่ดาวน์โหลดนะครับ เพื่อเก็บไฟล์ไว้นะครับ ก็คลิกที่ดาวน์โหลดนะครับ มันก็จะขึ้นโฆษณามาแบบนี้อยู่นะครับ ท่านก็ปิดไปได้เลยนะครับ ก็จะมี Program ดาวน์โหลดขึ้นมานะครับ หรือว่าท่านใดที่ไม่มี Program ดาวน์โหลดนะครับ มันก็จะทำการมันก็จะทำการดาวน์โหลดให้นะครับ โดยใช้นะครับเว็บเบราว์เซอร์นะครับ ในการเป็นตัวดาวน์โหลดให้นะครับ โอเคนะครับ ในที่นี้ผมขอดาวน์โหลดเลยนะครับ โอเคครับ ดาวน์โหลดเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ เปิดดูนะครับ อ่านะครับ
ดาวน์โหลด ก็จะเหลือ
ใช้ได้นะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการนะครับ ดาวน์โหลดไปเก็บไว้ในมือถือนะครับ หรือสมาร์ทโฟนนะครับ ก็สามารถยิง QR Code นี้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ
ครับผม สวัสดีครับ ขั้นตอนนี้นะครับก็จะเป็นขั้นตอนนะครับในการดาวน์โหลดไฟล์วิดีโอนะครับ จากในเว็บที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้นี้นะครับ ก็จะได้ QR Code มาด้วยนะครับ เราสามารถนำ QR Code นี้นะครับ มาสแกนนะครับ เพื่อดาวน์โหลดไฟล์มายังเครื่องของเราได้อีกทางหนึ่งด้วยนะครับ เราจะใช้แอปพลิเคชันนะครับ สแกน QR Code ก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะใช้ สแกน QR Code ของ ไลน์ นะครับก็ได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับผมจะใช้ของ ไลน์ ก่อนนะครับก็ไปที่ ไลน์ นะครับเข้าไปที่ ไลน์ เข้าไปที่ ไลน์ เสร็จแล้วนะครับก็มาที่ Wallet นะครับ Wallet มุมด้านขวานะครับล่างนะครับจากนั้นนะครับก็มาที่สแกนรหัสนะครับสแกนรหัสนะครับ
นะครับก็จะสแกนรหัสนะครับบนหน้าเว็บไซต์เลยนะครับก็จะได้รหัสแบบนี้นะครับ
จากนั้นนะครับก็คลิกที่เปิดนะครับเพื่อทำการดาวน์โหลดไฟล์นะครับเปิดนะครับ นะครับ ขณะนี้นะครับมันดาวน์โหลดไฟล์เรียบร้อยแล้วนะครับมาดูได้นะครับที่แกลเลอรี่นะครับนี่นะครับก็จะเห็นไฟล์วิดีโอมาแล้วนะครับหนึ่งไฟล์นะครับ อันนี้นะครับ นี่นะครับก็จะเห็นไฟล์วิดีโอมาแล้วหนึ่งไฟล์นะครับ
นะครับ
นะครับ
ได้เลยนะครับ
โอเคนะครับต่อไปเรามาทำการนะครับ
จากนั้นมันก็จะเด้ง
จากนั้นนะครับเราก็นะครับ นะครับจากนั้นนะครับเราก็ มาทำอีกวิธีนึงนะครับเราก็ไปดาวน์โหลดนะครับแอปนะครับสแกน QR Code มานะครับตัวเขียวๆนี้นะครับแล้วก็มา เข้าแอปนะครับสแกน QR Code นะครับ
จากนั้นนะครับก็มาสแกนเหมือนเดิมนะครับ
โอเคนะครับแล้วก็จะได้ ยู อาร์ แอล มานะครับแล้วก็มาเปิดในเบราว์เซอร์นะครับ นะครับมันก็จะแจ้งว่านะครับเราเคยดาวน์โหลดไฟล์อีกไฟล์หนึ่งแล้วนะครับโอเคนะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้นะครับอันนี้อันแรกนะครับก็สามารถเปลี่ยนชื่อได้นะครับไฟล์ได้นะครับอันที่สองนะครับก็สามารถเลือก ที่เก็บไฟล์ได้นะครับ โอเคนะครับจากนั้นนะครับเมื่อท่านต้องการดาวน์โหลดนะครับท่านก็ดาวน์โหลดเลยนะครับ โอเคนะครับ นะครับผม เราก็กลับไปที่ แกลเลอรี่เหมือนเดิมนะครับ แกลเลอรี่นะครับก็จะเห็นว่ามีสองไฟล์วิดีโอนะครับซึ่งเราทำสองวิธีเมื่อกี้นี้นะครับก็สามารถดาวน์โหลดไฟล์ได้นะครับโอเคนะครับ
ครับผมสำหรับการแนะนำวิธีการดาวน์โหลดนะครับคลิปวิดีโอจาก YouTube และเว็บอื่นๆนะครับที่รองรับนะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่านะครับจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่ต้องการดาวน์โหลดไฟล์วิดีโอนะครับโดยไม่ต้องอใช้ Program อะไรมากมายนะครับก็ดาวน์โหลดผ่าน เว็บไซต์ได้เลยนะครับไม่ต้องติดตั้งนะครับ Program อื่นนะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามรับข้อมูลข่าวสารสดใหม่ก่อนใครที่นี่ที่เดียว NotebookFreedom Channel